โอเคนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้มีรถจักรไอน้ำนะครับทริปเที่ยวนะครับ ที่มีเฉพาะวันสำคัญเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีคีฮาร์หนึ่งแปดสามด้วยไปอยุธยาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยที่ดูไลฟ์สดล่าสุดจากพี่แม็กเนี่ยนะครับ รถเพิ่งออกจากรังสิต รถจากไอน้ำอ่ะนะครับเพิ่งออกจากรังสิต แต่คีฮาน่าจะไปถึงก่อนมั้ง นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานเนาะกับวันนี้เนี่ยสองวันก็คือจัดทริปกรุงเทพอยุธยานะครับคีฮาเนี่ยก็ได้ขึ้นไปวิ่งบนทางยกระดับด้วย แต่หัวจักรไอน้ำเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปวิ่งได้นะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเวลาขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยแบบถ้าขึ้นทางยกระดับเนี่ยบางทีมันไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องวิ่งอยู่ข้างล่างเนาะนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่า ตอนที่ว่าออกจากชุมทางบางซื่อมาเนี่ย ไม่รู้ว่ารถไปจอดทิ้งที่ที่ไหนนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะหัวจักรไอน้ำก็คืออ่ะ ออกจากกรุงเทพใช่ไหมมาจอดสามเสนบางซื่ออยู่แล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่ออกชุมทางบางซื่อเนี่ยพอรถมาวิ่งอยู่ข้างล่างไง และข้างหน้าเนี่ยมันเป็นที่แบบว่าอะไรอะ งดให้บริการสถานีการเคหะ ที่รถกมสิบเก้าบางเขนหลักสี่แล้วก็ดอนเมือง ผมไม่รู้ว่าหนึ่งในห้าเอ้ยขออภัย ผมไม่รู้ว่าห้าสถานีเนี้ยนะครับรถผ่านหรือว่ารถจอดเนาะนะครับ อย่างกทมสิบเอ็ดเนี่ยผ่านอยู่แล้ว แต่บางเขนหลักสี่ดอนเมืองนี่แหละ ผมไม่รู้ว่าสามสถานีเขาจอดไหม นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกบ้าบอกได้นะครับหรือคนที่อยู่บนรถไฟเนี่ยกำลังจะเข้ามาดูคลิปช่องผมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันว่า หัวจักรไอ้น้ำมันจอดบางเขนหลักสี่ดอนเมืองไหมนะครับ ถ้าไม่จอดก็แสดงว่าผ่านไปจอดทิ้งที่รังสิต นะครับ ก็คืออ่ะออกจากชุมทางบางซื่อมาแล้วก็ไปจอดทิ้งที่รังสิตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ สามารถบอกกันได้นะฮะก็ ยังไม่มีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาสที่จะได้ไปถ่ายหัวจักรไอ้น้ำกับฮีฮาเลย นะครับ ไว้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมไปถ่ายมาให้ดูแน่นอนนะครับ ผมก็อยากไปถ่ายนะ แต่ ผมอยู่บ้านอ่ะ ผมแบบ คือใจนึงอยากไปใจนึงคือแบบ รอไม่ไหวอ่ะนะครับ ผมรอไม่ไหวที่จะถ่ายหัวจักรไอ้น้ำคือเข้าใจว่าคนเราอ่ะบางทีอยากเห็นอะไรของจริงก็ต้องไปเห็นอ่ะนะครับ ผมเกิดมาเนี่ยก็เห็นแต่แบบในคลิปวิดีโอที่เขาถ่ายกันนะครับ ไม่เคยไปเห็นของจริงหรอก นะครับ แต่กะว่าจบม หกเนี่ยจะไปถ่ายสักครั้งหนึ่งก็ดี นะครับ เพราะว่าบางทีผมไปอยู่กรุงเทพด้วยเนาะนะครับ ก็อาจจะทำคลิปรีวิวการเดินทางหัวจักรไอ้น้ำด้วยอย่างเงี้ยขี้ฮะด้วยนะถ้ามีตังค์นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ตังค์อยู่แล้วในการจองตั๋วเนี่ยนะครับ ต้องใช้บัตรประชาชนอะไรอีกนะครับ ก็ขออภัยเนาะสำหรับคนที่อยากดูหัวจักรไอ้น้ำผมไม่ได้ไป นะครับ ถือว่าไม่โกรธกันนะ นะครับ คือก็เข้าใจแหละว่าบางคนเนี่ยอยากดูแต่ไม่มีโอกาสได้ไปเหมือนผมเนี่ยนะครับ ผมก็กะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยจะได้ไปแน่นอนนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณ สิบหก วันนะครับ ที่เราจะเดินทางกันเนาะ โดยวันวันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ย ผมไม่รู้ว่า ย่าเขาจะนั่งรถธรรมดาหรือรถเร็วกันแน่ นะครับ ท่านผู้ชมบางคนก็ตอบมาว่านั่งรถธรรมดาเถอะพี่อะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมบางคนก็โหวตมาว่าหนึ่งสองอย่างเงี้ย ผมปรากฏว่าไปดูผลโหวตล่าสุดเนี่ยกลับกลายเป็นว่ารถธรรมดายังเยอะกว่ารถเร็วอีกนะครับ เพราะว่ารถเร็วเนี่ยเขาเข้าใจหรอกว่าบางทีเนี่ยนะครับ คนนั่งมันเยอะ แล้วการที่จะถ่ายคลิปรีวิวการเดินทางเนี่ยมันยากมากนะครับ ถ้าเป็นรถธรรมดาอาจที่นั่งมันดูโล่งๆใช่ไหมมันก็พอถ่ายได้ อันนี้ผมเข้าใจนะครับ ก็ต้องรอดูย่านะครับ เผื่อบางทีย่าเปลี่ยนใจให้นั่งรถเร็วอย่างเงี้ย นะครับ นะ ไม่ก็รถธรรมดานี่แหละที่ย่าบอกเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะฮะ ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีของการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับ ก็รถไฟไทยเนี่ย ก็ถามว่าพัฒนาไหม ก็มันแล้วแต่คนตอบ ผมก็ไม่อยากตอบอะไรมาก ก็ตอบว่าพัฒนาอยู่แหละนะครับ เพราะว่ามีการสร้างหัวจักร คิว เอส วาย หัวจักรรถไฟฟ้าแบตเตอรี่ อะไรกัน คีฮะ ที่ ญี่ปุ่นมอบมาให้เนี่ยนะครับ ถ้าถามว่าพัฒนายังก็ยังตอบว่าพัฒนาอยู่นะครับ แต่จะพูดว่าเต็ม ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ไม่เชิงเนาะนะครับ มันแล้วแต่คิดแล้วแต่ต่างมุมมองด้วย นะครับ ก็ทุกวันที่ ยี่สิบหก มีนาเนี่ยแหละครับ ก็จะมีหัวจักรไอน้ำวิ่งนะครับ เป็นทริปเที่ยวไปกลับนะครับ วันเดียวกันนะฮะ ก็กรุงเทพอยุธยานครปฐมจากเชิงเทราอย่างเงี้ยนะครับ จะวิ่งอยู่ที่สามเส้นทางคือกรุงเทพอยุธยา กรุงเทพนครปฐมและกรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ มาเฉพาะวันสำคัญเท่านั้น นะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยวันครบรอบการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับนะก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับ ฮาร์ทบีท ด้วยเนาะนะครับ ถ้าใครที่ได้ไปนั่งเอ่อทริปเที่ยวหัวจักรไอน้ำเนี่ยก็ ยินดีด้วยนะครับ ผมไม่มีโอกาสเลย ผมขอเล่าเลยนะ ขอเล่าแบบจริงใจเลย คือผมไม่เคยเห็นหัวจักรไอน้ำ แบบของจริงอ่ะ เคยเห็นแต่แบบในวิดีโอนะครับ แล้วก็มาเนี่ยล่าสุดคีฮาหนึ่งแปดสามใช่ไหม ผมก็เห็นในคลิปแต่วิดีโอ ไม่เคยไปเห็นของจริงสักที นะครับ นะ ก็ผมอะเป็นคนรักรถไฟอยู่แล้วไง ผมก็อยากไปเห็นบ้างนะครับ ถ้าจบมหกเนี่ยนะครับ อยากไปเหมือนกันนะครับ อยากไปนั่งเที่ยวด้วย นะครับนะอยากไปนะครับ อยากทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะไม่โกรธเนาะ นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ไว้มีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวสัญญาเลยว่าจะถ่ายคีฮากับหัวจักรไอน้ำมาให้ นะครับ ส่วนเรื่องรีวิวการเดินทางวันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปเนาะนะครับจะนำธรรมดาโดยรวดเร็วเนี่ยยังไม่ทราบแน่นอนเลยนะครับแต่มันจะแบ่งเป็น part ไปนะนะครับผมขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็น part ไปอย่างเช่นก็จะแบ่งเป็นช่วงไปอะเอาง่ายๆช่วงชุมแสงคอนหวันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจะถ่ายเป็นช่วงๆไปนะครับไม่ได้ถ่ายแบบยาวจนถึงรังสิตไม่ได้ถ่ายอย่างนั้นนะ นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาดูหรือเข้ามาใหม่เนี่ยคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับก็ ผมก็เป็นคนนึงแหละเนาะที่บ้านอยู่ติดกับรถไฟเนี่ยนะครับถ้าใครบ้านอยู่ติดกับรถไฟถือว่าโชคดีมาก ได้เห็นรถไฟวิ่งเข้าออกผ่านบ้างทุกวันนะครับเหมือนผมเนี่ยนะครับผมก็ไปถ่ายนะครับ การถ่ายรถไฟเนี่ยถามว่า ถ่ายไปทำไมนะครับเราถ่ายเพื่อความสวยงามไม่ได้มีเจตนาอื่นที่ทำให้รถไฟไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับรวมถึงของต่างประเทศด้วยก็ใช่ว่าประเทศไทยจะถ่ายรถไฟอย่างเดียวของต่างประเทศเขาก็ถ่ายเหมือนกันเขาถ่ายลง YouTube ด้วย นะครับนะถ่ายลง YouTube ได้ไม่ผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายข้อนี้ออกมานะครับไม่ได้เป็นการบังคับด้วยนะครับเราจะถ่ายถ่ายเหอะนะครับ ไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ตัวเราเนาะนะครับ นะก็ไม่มีอะไรมากนะนี่คือสิ่งที่อยากจะพูด นะครับ ก็ยังไม่ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ยนะครับผมขอถ่ายคลิปรถไฟเข้าออกรถไฟผ่านไปก่อนนะครับ อ่ะเจ็ดขบวนที่ถ่ายแน่ๆเนี่ย สองศูนย์สองวันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับถ่ายไม่ทัน นะครับบางวันถ่ายบางวันไม่ถ่ายนะสองศูนย์สองผมบอกไว้ก่อน แล้วก็ไปถ่ายทีนึงตอนหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็มาถ่ายทีตอนคืนเลยก็จะเป็นรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าและสี่ศูนย์แปด นะครับ ก็บางทีรถก็ตามเวลาล่าช้าบ้างก็ไม่โกรธอะไร นะครับ ก็ขอลงคลิปเจ็ดขบวนเนี่ยนะครับส่วนห้าขบวนที่ของงดถ่ายชั่วคราวเนี่ยมี สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง แปดสองศูนย์หนึ่ง นะครับห้าขบวนเนี่ย งดถ่ายชั่วคราวนะครับส่วนรถท้องถิ่นสี่ศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับจะไปถ่ายที่วันที่เราเดินทางกันนะครับคือวันที่สิบสองเมษายนแต่ผมจะลงย้อนหลังเอานะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเน็ตไม่มี นะครับเดี๋ยวผมจะไปใช้ Wi-Fi ที่บ้านพี่สาวย่านะครับเพราะว่าเขาติด Wi-Fi บ้าน นะครับก็ไปลงเอาทยอยลงเอาไม่รู้ว่าคลิปไหนจะได้ลงก่อนนะครับมันต้องลงรัวๆนะครับอาจจะอาจจะถ่าย ห้าหก คลิปไม่ก็เจ็ดคลิปสิบคลิปอะนะครับต้องลงทีละคลิปทีละคลิปนะฮะ ก็จะแบ่งเป็น อี พี ไปอย่างเช่นอย่างเช่นชุมแสงนครสวรรค์ อี พี หนึ่งอย่างเงี้ย ไม่ได้กะจะตั้งชื่อคลิปว่า รีวิวการเดินทางครั้งแรกนะครับอย่างเงี้ยเนาะ นะครับเดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีในวันนั้นนะครับ วันนั้นเนี่ยนะครับผมอาจจะพูดบ้างไม่พูดบ้าง นะครับนะเพราะว่าบางทีถ้าการพูดไปแล้วมันเสียงดังเนี่ยบางทีคนที่เขานั่งอยู่เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอาจรำคาญนะครับผมก็จะถ่ายแบบเงียบๆแต่ถ้ามันได้ทีจังหวะเผลอเนี่ยถ้าคนมันเงียบแบบมากๆเนี่ยผมก็อาจจะพูดนะแต่อาจพูดเสียงประมาณนี้แหละนะครับอาจจะพูดไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับเพราะบางทีถ่ายรถไฟไปเนี่ยลมมันตีเข้ามาถูกไหมแล้วเวลาพูดอ่ะบางทีคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงในสิ่งที่เราพูดถูกไหมอาจจะเป็นคนติดตามในช่องหรือว่าคนที่เขาเข้ามาดูใหม่เนี่ยเขาจะว่าเฮ้ยมึงพูดอะไรวะอย่างเงี้ย นะครับก็เราดูได้เลยนะฮะผมว่าอยากให้ถึงวันที่สิบสองเมษายนเร็วๆนะครับผมอยากให้ถึงเร็วๆจริงๆเลยผมรู้ว่าท่านผู้ชมรอคลิปรีวิวการเดินทางอยู่ นะครับก็หลังจากที่ถ่ายคลิปรีวิวการเดินทางลงคลิปเสร็จเนี่ย ก็จะงดถ่ายรถไฟชั่วคราวนะครับเพราะว่าต้องไปเคลียร์งานแต่งเรื่องลุงอีกนะครับนะเพราะว่าลุงเนี่ยไปแต่งที่อุดรเนาะคือวันที่สิบสองเนี่ยคลิปรีวิวการเดินทางเนี่ยนั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตนั่นแหละนะครับแล้วก็ทยอยลงคลิป พอวันที่สิบสามเมษายนเนี่ยซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะครับก็จะเดินทางจากกรุงเทพไปอุดรนะครับเพราะว่าลุงผมเนี่ยจะไปแต่งงานแต่งที่นู่นเพราะว่าบ้านแฟนเขาเนี่ยเขาเป็นคนจังหวัดอุดรธานีก็อยู่ภาคอีสานนะครับ ผมก็จะเล่นที่ภาคอีสานนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ไปภาคอีสาน นะครับนะ ก็รอดูคลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวมีบรรยากาศให้ดูแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยถามว่าจะทำคลิปไหมก็อยากทำอยู่นะครับแต่ผมมีตังค์สำรองไว้แล้วในกระปุกออมสินจากสองร้อยหกสิบตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะพอไหมคือผมก็ไม่อยากใช้เงินตัวเองหรอกก็เข้าใจแหละว่าบางทีอ่ะคนเราเนี่ยก็ต้องใช้เงินเพื่อความจำเป็นเข้าใจแต่ผมไม่อยากใช้เปลือง นะครับผมไม่อยากใช้เปลืองเพราะอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะ สิบบาทเนี่ยก็เปลืองไปแล้วนะครับ ขนมห้าบาทเนี่ยผมซื้อไปสองอันก็สิบบาทพอดีเป๊ะหมด ผมมีความสุขได้ ยี่สิบบาทผมมีความสุขได้ร้อยหนึ่งผมมีความสุขได้แต่ผมใช้ไม่หมดไงนะครับนะ ผมจะใช้แบบทีละสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ย นะครับถ้ามีตังค์ร้อยหนึ่งนะไม่ก็ห้าบาทพออย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมนี่คือการใช้แบบประหยัดไม่ใช้วันเดียวหมดเลย นะฮะ ก็นั่นแหละครับ ถ้าได้ทำคลิปรีวิวการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูเลยถ้าไปนะครับ ต้องอยู่ที่ย่าเขาด้วยนะโอเค ขอจบคลิปก่อนนะฮะบ๊ายบาย